ถาม ถามถึงเรื่องนี้ต่อเนื่องเลยที่เราต้องส่งกลับ มีคนไทยหลายคนนะอารมณ์ค้างอยู่ท่านทูต บอกว่าส่งทำไมอ่ะไหนบอกว่าเขมรเนี่ยบินโดรนมาตั้ง สองร้อยห้าสิบ ลำ ทางทหารยังขอทบทวนอยู่ เอ้า ทบทวนแป๊บเดียวไม่ข้ามคืนเดียวแค่นั้นแหละ ส่งกลับคืนไปซะแล้ว อันนี้เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเราหรือไทยเราต้องการอยากจะให้จีนเห็นด้วยไหม ท่านทูตมองว่านี่เราเป็นการแสดงให้เห็น เป็นการแสดงให้จีนเขาได้เห็น หลังจากที่จีนเรียกเราไปคุย เรียกเขมรไปคุย ถึงยูนนานเนี่ยนะครับ ว่าเออไทยเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามใน ใน ในการหยุดยิงในสันติภาพอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นท่านทูตฮะ
ครับก็ก็ทำนองนั้นนะฮะทำนองนั้นนะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจุดยืนของประเทศไทยเรานะฮะชัดเจนว่าเราเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกอย่างในการที่จะ ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด นะฮะดังนั้นไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะฮะในการที่เราปล่อย ตัวประกัน จะเรียกว่าอะไรเฉลยศึกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะจริงๆมันยังไม่ได้เป็นสงครามอ่ะแต่มันก็คือตามตามมันก็มีกฎหมายทางด้าน
ตามตามที่กองทัพเขาเรียกกัน อะฮะ
มนุษยธรรม
ครับ
ระหว่างประเทศนะฮะในเรื่องของเฉลยศึกในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นการแสดง เอ่อเอ่อ เป็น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 การแสดงความความตั้งใจจริงของประเทศไทยในการที่จะยุติปัญหาโดยโดยโดยสันติวิธีนะฮะอันนี้ก็ก็เอ่อก็เป็นสิ่งที่แล้วก็มันก็ตรงกับที่คุยกันไว้อะเจ็ดสิบสองชั่วโมงถ้ามันไม่มีอะไรที่เหลือบากกว่าแรงก็
ครับ
ก็
อืม
สามารถที่จะก็ก็ส่งตัวกลับไปนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่จบอีกไอ้สิ่งที่เรายังยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องมีมาตรการนะฮะมีมาตรการอะไรเอ่อที่ที่รองรับกันอยู่แล้วผมผมเชื่อว่าผมเชื่อในวิจารณญาณของฝ่ายทหารไทยนะฮะในเรื่องนี้ว่าว่าท่านมั่นใจแล้วว่าถ้าถึงเวลา
ครับ
เอ่อขึ้นมาเนี่ยมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราเราเรามีความพร้อมที่ที่เราจะ รับในทุกรูปแบบนะฮะอันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าอ่าฮะ
ครับ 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 ผมก็คิดว่าอย่างงั้นอะ ผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการโชว์ให้จีนเห็นนะครับว่า อ่า อันไหนโชว์ได้เราก็โชว์ไป เพื่อที่จะบอกว่า
ทาน โทษทานโทษทานโทษทานโทษคุณเราอย่าไปใช้ว่าโชว์ให้จีนเห็นนี่ว่าเราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปโชว์ให้จีนนะเราโชว์ให้ประชาคมโลกเห็นว่า
<chuckles> ครับๆ โชว์ให้ประชาคมโลก โอเค อา
นะประเทศไทยเนี่ย มีความจริงใจในเรื่องของที่จะพยายามบรรลุ
อืม
ข้อแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีเพราะว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมันเป็นเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะที่เราต้องการแสดงสู่ประชาคมโลกว่าเราเป็นประเทศที่รักสันติแต่
อืม ครับ
เมื่อมีการ เอ่อ มีการเข้ามารุกรานนะฮะเราก็พร้อมจะสู้อย่างอย่างเต็มที่นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่เราก็จะต้องย้ำอยู่ตลอดเวลานะฮะว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแบบนี้นะครับ
อือฮึ ๆ ครับ อา นี่คือกลยุทธ์และสิ่งที่ไทยเราก็กำลังดำเนินอยู่ในเวลานี้ ทีนี้กลับไปเอาคำตอบจากท่านทูตเจษฎาที่บอกว่า ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ จีนต้องการอะไรกันแน่ในการที่จะบังคับวิถีไทยเนี่ยให้ไปในทิศทาง เกียร์ไปในทิศทางอย่างไร สันติภาพถาวรหรืออะไร หรือยังไงฮะ
คือคือผมผมไม่อยากจะใช้คำว่าจีนเขาเข้ามากำหนดว่าเราจะทำอะไรยังไงนะฮะแต่เพียงแต่ว่า เป้าหมายตอนนี้ตรงกันไหมนะฮะเป้าหมายก็คือสันติภาพ นะฮะการบรรลุ ความตกลงโดยสันติวิธีนะฮะแล้วก็พยายามที่จะ ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยกลับมาสู่สภาพปกติ นะฮะอันเนี้ยอันเนี้ยถ้ามันตรงกันเนี่ยใครเข้ามาช่วย เอ่อเราได้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจีนสมมุติว่าสหรัฐจะเข้ามาแล้วมีบทบาทนี้อย่างอย่างจริงจังเนี่ยนะผมว่าเราก็เราก็คงไม่ไม่ไม่ไป มีข้อขัดแย้งอะไรหรอกเพราะว่าเป้าหมายมันตรงกันนะฮะ เป้าหมายมันตรงกันแล้วก็ทั้งไทยทั้งสหรัฐเองก็เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จีนทำตอนนี้ผมว่ามันไม่ได้ ขัดแย้งอะไรกับผลประโยชน์ประเทศไทยในทางตรงข้ามมันมันจะทำให้สิ่งที่เราต้องการ ทำมาโดยตลอดแต่มันยังไม่ได้รับ การตอบสนองที่ดีจากทางฝ่ายเขมรเนี่ยนะฮะ มันน่าที่จะพอจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้แล้วตอนนี้
ครับ ในอันที่จริงหยุดตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ไทยเราวินมากกว่า ด้วยซ้ำไป มีหลายคนมองก็คือแบบว่ากองทัพเรากองทัพของไทยเราก็ได้ยึดเอาพื้นที่ตามแนวตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยมาได้ก็ก็เยอะแล้ว ถึงแม้จะไม่ทั้งหมด นะฮะแม้จะไม่ทั้งหมดตามเส้นหนึ่งต่อห้าหมื่นก็ตามทีนะฮะแต่ก็ยังดีกว่ามากขึ้นต่อ กว่าการรบรอบที่หนึ่งเมื่อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ คือถ้าหยุดไปตรงนี้นะครับ มันก็ถ้ามันหยุดถาวรไป อันนี้มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ของไทยมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี statement ที่ออกมาในลักษณะว่าไทยเขมรและจีน บอกว่าจะต้องร่วมกันปราบพวกสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับไทยมากกว่าไหมครับ ท่านทูตเจษฎา
ครับก็ก็ ก็มันก็ตอบในตัวเองอยู่แล้วล่ะนะฮะว่าไอ้อันเนี้ยกับปัญหาเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เออ เราก็ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอ่ะพูดกันตรงๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยหากมีประเทศซึ่งเขามีมีอิทธิพลสูงเนี่ยแล้วก็มี เอ่อจริงๆแล้วก็ไอ้เงิน เงินเทาทั้งหลายอะไรต่างๆที่เข้ามาวนเวียนอยู่ต่างๆนานาเนี่ยที่มาฟอกกันอยู่หรือว่ามามีเรื่องของจากไอ้ไอ้สแกมเมอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็มันก็มาจาก มาจากทางทางจีนนะนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีความร่วมมือกันนะฮะร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจีนเขามาสั่งให้ไทยหรือว่าเขมรทำเท่านั้น เขาทำด้วยนะเมื่อเขาทำด้วยเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยสูงมาก นะดีกว่าที่ไทยทำเองหรือว่าไทยจะไปคุยกับเขมรก็ไม่รู้วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้
อืม
ทำอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คราวนี้มันมีคนกำกับอ่ะคนกำกับให้ให้มาในทิศทาง
ครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะทิศทางซึ่งเราต้องการให้เกิด นะฮะ ในเมื่อในเมื่อมันมีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเราก็ไม่น่าจะต้องไปปฏิเสธหรือว่าตั้งตั้งแง่อะไร
อือฮึ
นะฮะ
ครับ การ การเคลื่อนไหว สาม ครั้งที่สำคัญนะฮะ เอ่อ พวกเราไม่ใช่ทูตก็มองไม่ออก ถามท่านทูตเจษฎานะครับว่า มันมีความสัมพันธ์กันในเชิง เชิงมัน มันแปลความหมายว่าอะไร หนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของหลิวจงอี้ ที่เคยมาปราบสแกมเมอร์ในพม่า หนนี้ก็ฟังดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ แกจะมาปราบสแกมเมอร์ในเขมรหรือเปล่า ก็มาไทยอีกรอบหนึ่งแล้ว นี่คือความเคลื่อนไหวที่หนึ่ง ความเคลื่อนไหวที่สองก็คือมีทูตพิเศษของจีนที่ทางจีนส่งมาก็คือท่านเติง เติ้งสี่จิน ขออภัยผมอาจจะเอ่ยชื่อท่านไม่ถูก บอกว่าเป็นการทูตในลักษณะที่มาเขมรแล้วก็มาไทย และครั้งที่สามการเคลื่อนไหวของท่านทูตหวังอี้นะครับ อ่า รัฐมนตรีต่างประเทศ คนนี้เอากระบี่มือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ก็ได้เชิญ อ่า รัฐมนตรีต่างประเทศไทย รัฐมนตรีต่างประเทศเขมรไป จนกระทั่งเราได้เห็นบทบาทครั้งหลังสุดนี่ การเคลื่อนไหวสามอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าหรือแปลความว่ายังไงฮะท่านทูตเจษฎา
แปลความว่าจีนเขา จริงจังในการที่จะแก้ปัญหานี้นะฮะ อันนี้ต้องอย่าลืมว่า เงื่อนไขของประเทศไทยที่ผ่านมาโดยตลอดนะฮะนอกเหนือจากการที่ ในเรื่องของของไอ้ไอ้ แลนด์ไมน์นะฮะไอ้ระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยแล้วเนี่ย ปัญหาสแกมเมอร์ก็เป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขของประเทศไทยนะฮะที่เราต้องการเห็นการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม นะฮะและความร่วมมือจากทางฝ่าย กัมพูชาเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่ จีนนะฮะเข้ามาเป็นผู้เล่นซึ่งเขาเองเขาก็เป็น คนที่มีเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้เลยแหละนะฮะพูดพูดกันตรงๆดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเขาพอ เขาเขาแสดงเจตนารมณ์ในการที่จะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเนี่ยผมว่า อันเนี้ยนะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะนิมิตหมายที่ดีแล้วก็อันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ให้มองกลับไปดูนิดหนึ่ง เดือนที่แล้วนะสหรัฐเองได้มีการตั้งหน่วยงานพิเศษมี เอฟ บี ไอ มีอะไรต่างๆเนี่ยตั้งหน่วยงานพิเศษในการดูสแกมเมอร์เอ่อ ของ ของเอ่อในในในพม่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาก็พูดถึงว่าเนี่ยใน ทั้งหมดนะฮะทั้งทั้งในในในพม่านะฮะเอ่อในจีน
ในลาวในเขมร
ในลาวในเขมรนะฮะดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยผมว่าถ้าจะดูว่ามันสอดคล้องกันหรือไม่เนี่ยควรจะดูอันนี้มากกว่า คือถ้ามหาอำนาจนะฮะทั้งสองประเทศนะฮะ
ครับ
เขาเห็นพ้องกันว่าอันนี้มันเป็น ความเสียหายระดับโลกซึ่งทุกคนเสียหายนะแล้วแล้วพร้อมจะร่วมมือเนี่ยสหรัฐเองนะ ต้องมาตั้งทีมขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะฮะเพราะว่าต้องเข้ามาแต่ขณะที่จีนเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะเข้ามาส่งคนเข้ามาได้อยู่แล้ว ถ้าสองประเทศนี้ร่วมมือกันด้วยเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะ แก้ไขปัญหาเนี่ยนะฮะให้ให้ให้เบาบางลงอย่างชัดเจนเนี่ย ก็ก็ ก็มีอยู่สูงนะฮะมีอยู่สูงซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเช่นเดียวกันนะผมว่า อันนี้เราเราไม่มีอะไรที่เราควรจะต้องไปตั้งแง่อะไรเลยบอกเต็มที่เลยเรื่องนี้เพราะอันนี้เราก็ผลักดันมาตลอดอยู่แล้วว่าว่าจะต้องมีการแก้ไขเรื่องนี้ครับ
ครับ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขมรพยศ พยศอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องปราบสแกมเมอร์ ถ้าเขมรไม่ยอมปราบสแกมเมอร์เนี่ยคิดว่าจีนเนี่ย คงจะใช้ยุทธ ยุทธวิธีเดียวกันกับที่จีนได้เคยใช้กับพม่าไหม เพราะว่าจีนเคยใช้กับพม่าเนี่ยรู้สึกมันได้ผลเฉียบขาดมากนะครับนับตั้งแต่พม่าทางตอนกลางพม่าลงมาทางตอนข้างล่างลงมาเนี่ยรู้สึกว่าเฉียบขาดมากนะฮะท่านทูตเจษฎาคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม
ก็ถ้าคุณพัชระเป็นเขมรน่ะจะกลัวไหมล่ะครับ เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วว่ามันเคยมีแล้วแบบนั้นนะและศักยภาพที่เขาจะทำ มีไหม นะฮะเอาง่ายๆ ขนาดที่ เกาหลีใต้ ตอนที่เขาเข้ามาส่งทีมเข้ามาแล้วมาเอาคนเขาช่วยเขาอ้างเป็นข้ออ้างที่ว่าเขามาช่วยคนเขาออกไปเขาก็ส่งทีมเข้ามาแบบแบบนี้ เขมรยังยอมเลยนะ แล้วกับจีนเนี่ยถ้า ผมถ้าถามผมนะความเห็นส่วนตัวนะ
อา อะฮะ
เขมรไม่กล้าหือแล้วครับ อืม
ไม่กล้าหือ
เพราะว่าเขาอ่าเพราะเขาเขาก็เขาพิสูจน์แล้วว่าทำจีนแล้วก็ก่อนหน้านี้ขนาดเกาเกาหลีอ่ะซึ่งต้องถือว่าเป็นเบอร์รองจากจากจีนเยอะเนี่ยยังยอมเลยอ่ะ
ก่อนหน้านี้จีนก็เคยมาทลายห้างแล้วนะครับ ท่านทูตเจษฎา ใช่ไหม ในเขมรเนี่ย ไอ้สีหนุวิง วิล อะไรต่าง ๆ นี่ โอ้โฮ จีนเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เกรงใจ เขาไม่สนใจเลย เขามาจัดการ เอาไง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
อ่าก็ ก็เนี่ยฮะมันก็เป็น ในการดำเนินการ ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีที่เขาเรียกว่าเป็นทั้ง carrot and stick ก็คือมีทั้งให้แครอทกินด้วยแล้วก็เอาไม้ฟาดด้วย
อะฮะ เออๆ
ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์อันไหนนะฮะที่
ๆ ครับ
บางคน ม้าบางตัวมันดื้อมาก นะฮะเอาเอาแครอทให้กินแล้วอะไรแล้วเฮ้ยก็ไม่ทำก็ยังงอแงงอแงอยู่มันก็ต้องมันก็มีมันก็มี มีไม้เรียวอะเตรียมหวดไว้ด้วย
ก็ต้องหวด
นะอันนี้อันนี้มันก็เป็นเป็นธรรมดา
อือฮึ
ก็เป็นแต่ไทยเองอะไม้เรียวเรามันอาจจะไม่เราไม่ใช่ประเทศซึ่งมีมีประวัติศาสตร์ของความที่เข้มแข็งขนาดนั้นถึงแม้ศักยภาพเราจะมีเยอะแต่เราก็เนี่ยอย่างครั้งนี้เราก็ต้องรอจนมันเหลือเหลืออดจริงๆอ่ะ
ครับ
มันก็ถึงจะ ทำอะไรกันขึ้นมาจนมีเหตุการณ์กันขึ้นมานะ
ครับ
แต่แต่อย่างอย่างจีนเนี่ยเขาเขาเขาก็มีอีกนโยบายหนึ่งอ่ะเขาก็มองอีกแบบหนึ่งว่าถ้าไปถ้าไม่รีบเด็ดไว้ซะก่อนเดี๋ยวมันมันลาม ขยายตัวมากแล้วตอนนี้เนี่ยทำไมสหรัฐ ถึงก็ให้ความสนใจเพราะว่ามันทำท่าจะบานปลายไปเยอะแล้วใช่ไหมที่เขาไปไปยึดเอาเอาคริปโตของไอ้เขมรเนี่ยคนเขมรเนี่ยที่อยู่ในสหรัฐมูลค่า
เฉินจื้อเฉินจื้อ
ห้าแสนล้านบาท
อืม
ห้าแสนล้านบาทอะนะ
ครับ
แล้วอันนี้มันคือแค่เฉพาะบัญชีคริปโตที่มีอยู่แล้วมันยังมีอื่นๆอะไรอีกตั้งเยอะแยะซึ่งเราไม่ทราบ นะ
ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงว่ามันเข้าไป มันเข้าไป แทรกแซงในในในส่วนต่างๆในในเศรษฐกิจในสังคมมากมากเกินไปแล้วนะ
ครับ ครับ คำถามต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขมรพยศ ไม่ใช่เรื่อง สแกมเมอร์ แล้ว แต่เป็นเรื่องรบรอบที่ สาม กับไทย เกิดมาเปิดฉากรบรอบที่ สาม กับไทยเนี่ย จีนจะทำยังไง?
ที่จะทำก็ก็ก็ ก็เขาก็คงมีวิธีของเขาอะนะฮะแต่ก็คือว่าถ้าถ้า เอาเอาเป็นว่าไทยจะทำยังไง ไทยเนี่ยเราก็ต้องแสดงถึงว่ามาตรการว่า เราก็พร้อมที่จะ ใช้ทุกมาตรการในการที่จะ ดำเนินการนะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไปคุยกับจีนว่าเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ตามอย่างที่ที่ท่าน มาคุยแล้วก็ สามประเทศกันไว้นะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไทยก็อาจจะมีความร่วมมือกับจีนในการที่ทำไม่ได้ทำคนเดียวแล้วนะ สร้างความชอบธรรมในการที่เอาจีนมามากับไทยด้วยไหมล่ะหรืออะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ที่อยู่ในวิสัยที่จะทำได้
อือฮึ อือฮึ
นะ
ๆครับ
อยู่ในวิสัยที่จะทำได้เพราะว่ามันต่างจากสหรัฐตรงที่สหรัฐเนี่ยเป้าหมายเขาคือว่าให้มีการลงนามแล้ว ประธานาธิบดีได้มานั่งอยู่ในห้องเป็นเป็นสักขีพยาน นะแต่แต่จีนเนี่ยมันผลประโยชน์เขาอยู่ตรงนี้มหาศาล นะ
ครับ
แล้วเขาก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งอะ ของการที่ของปัญหาเนี่ยพูดง่ายๆสหรัฐเนี่ยมันชี้ไปทางจีนเลยด้วยซ้ำแบบว่าเนี่ยก็เป็นเงินเงินเทาจากจีนนั่นแหละที่เข้ามานะอันนี้ก็เป็นเป็นแต่ก็แน่นอนเขาเขาก็แข่งขันกันอยู่เขาก็มีโอกาสตรงไหนเขาก็ต้องต้องเอ่ออะไรโจมตีกันเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
ก็ก็สรุปแล้วก็คือผมว่าจีนเขาเขาคงไม่ไม่อยู่เฉยๆเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่วิสัยเขา
อะฮะ
เรียกไปคุยกันแล้วเอาคล้องมือกันอย่าง
อะฮะ
มั่นหมายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ภาพอันนั้นเขาต้องการว่านี่นะฉันจะมาเอาเอามือมาคล้องกันขนาดนี้แล้วนะ นะอยู่ยังไม่ไม่ คือคือวิถีเอเชีย การรักษาหน้าเนี่ย มันสำคัญมากขนาดฝรั่งเองไอ้เรื่องของการที่เสียหน้านี่เขาก็ยังเขาก็ยังพูดถึงนะแต่แต่เอเชียเนี่ยเราก็เราก็ทราบดีว่ามันเสียหน้าเนี่ยมัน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 เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของเสียศักดิ์ศรี
เรื่องใหญ่ อะฮะ
เป็นเรื่องของเสียศักดิ์ศรีนะคุณมาสัญญากันไว้
ครับ
นะ แล้วทำไมคุณไม่
ถ้าเกิดเขมร เขมรพยศเยอะ ๆ อันนี้จีนเนี่ย น่าจะต้องถึงขั้นอยากจะเปลี่ยนพวกผู้นำระบอบฮุนออกไปเลยไหมครับ ได้ไหม?
คือ ในการในการดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยเขาเขาเอา option ทั้งหมดวางอยู่บนโต๊ะแน่นอน
อืม
นะฮะ option ทั้งหลายเนี่ยมันมันไม่เขาไม่มีโยนทิ้งหรอกนะฮะอะไรที่
ครับ ครับ
เป็น option ซึ่งจะสามารถทำให้แก้ปัญหานี้ได้นะเขาวางไว้แล้วโดยเฉพาะมหาอำนาจเนี่ย option เขายิ่งเยอะมากกว่าคือมันเหมือนกับการเล่นไพ่เขามีหน้าไพ่ให้เล่นเขาต้องเปิดหน้าไพ่ให้เล่นให้มากที่สุดแล้วเขามีพอร์ตใหญ่เขาเป็นประเทศใหญ่นะเป็นประเทศอันดับสองของโลกดังนั้นประเทศไทยอาจจะมีหน้าไพ่อยู่สองอันสามอันของเขามันมีสามสิบ
อือฮึ อือฮึ
เขาเขาก็จะเลือกเล่นในสิ่งที่ เหมาะสมกับสถานการณ์ นะ ดังนั้นทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อา เนี่ย เขมร ดูดี ๆ นะ เอาดี ๆ นะตระกูลฮุน นะครับ ครับ ในสายตาของท่านทูตเจษฎานี่ ฮุนเซนนี่เกินเยียวยาไหมครับ จะเป็นอะไร เป็นเพื่อนบ้าน บางคนบอกเป็นเพื่อนบ้านโจร เป็นโจร <chuckles> สมควรจะให้อยู่ต่อไหมครับเนี่ย <laughs>
คือคือผมว่าอันนี้อันนี้จากที่ไม่ได้อยู่วงในแล้วนะเราก็ไม่ได้รู้ว่าแต่ถ้าในการวางแผนนะทุกอย่างก็ต้องอยู่ในในในซีนาริโอใน
อา อยู่ใน Scenario ได้
ใน
อืม
ฉากทัศน์ของเราหมดว่าในที่สุดแล้ว หลุดไปแต่ที่สำคัญคือหลุดไปแล้วใครมาแทนและคนคนนั้นเนี่ยมันมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นจริงหรือไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน นะฮะไม่ใช่บอกว่า เฮ้ยคุณเซนพูดไม่รู้เรื่องแล้วเปลี่ยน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 เป็นใครแล้วคนคนนั้น คนนั้นเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยหนึ่ง ความสถานการณ์ภายในประเทศเขานะฮะเขามีมีพลังเพียงพอที่จะที่จะควบคุมให้มันเรียบร้อยไหมนะฮะเพราะว่าถ้ามันไม่เรียบร้อยมันมันออกมาเป็นก๊กเล็กก๊กน้อยเลยแต่ไม่อันนี้ก็ยิ่งแย่เหมือนกันมันก็ไม่ใช่จะมีผลดีสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็อันนี้อันนี้ก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดคือคือสรุปแล้วผมไม่อยากให้ให้พวกเราคิดกันเพียงแค่ว่าถ้าคุณเซนหลุดออกไปเนี่ยทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้หมดเราก็จะสบายใจได้มันมันก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่ได้เช่นกันนะฮะ
อา
ครับ
อา โอกาสหน้าคงจะได้มาสนทนากันนะครับว่า สมรังสีดีไหมนะครับ หรือจะเตียบันดีไหม หรือจะเอา เอ่อ ฮุนมาเน็ตต่อ หรืออะไรยังไง <chuckles> คงได้เชิญท่านทูตเจษฎามาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณท่านทูตเจษฎา กตเวทินนะครับท่านผู้ชม อดีตอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกา
ครับ
อดีตอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ อดีตรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ อดีตเอกอัครราชทูตไทย ณ ต่างประเทศหลายแห่งด้วยกัน ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับท่านทูต สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ